อร่อยมาก
คือรู้ว่าหิวมันไม่ห่วงใครเลยนะ
ตัวน้องชอบกินตับเด็กส่วนตัวน้องนั้นชอบทำไทยทำสู้จำหมดจำแกนจนนั้นน้องจำทำไม
ตับนุ่มมากไม่มี
ยัง
หวานมาก
โอ้ยสังขยาอร่อยมากเลยอ่ะ
พูดไปเลยพูดไปเลยพูดไปเลย อุ้ยไข่เค็มแล้ววะ เรียกพี่มาเทส
หอมถ่านไส้หวานกำลังดี
มันกรอบมากเลยอ่ะ
อร่อยมาก
อันต่อไปเลย
ขนมปังกรอบ สภาพถุงมือตอนเนี้ยเหมือนกินกุ้งถังอยู่อะ หลอดยาวมาก
ขอเรียกว่าน้ำยีราฟ
ปัง
ปัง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 ไป
กลัวมาก ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ตลาดโชคชัย4หรือว่าตรงนี้เราจะเรียกง่ายๆว่าปากทางโชคชัย4นั่นเอง
ก็โชคชัย4นี่ถือว่าเป็นเหมือนแบบกระเพาะของชาวมนุษย์ลาดพร้าวเลยเพราะว่าที่นี่คือหลายๆคนคงรู้ว่าของกินเยอะมาก
เยอะมากนะคะแล้วก็แอนก็เป็นเจ้าถิ่นในวันนี้
ไม่เคยมาฝากตัวด้วยนะคะ ฝากกระเพาะด้วยนะคะ
ถ้าเปรียบตัวเองเป็นรสชาติให้เลือกมารสชาติหนึ่งคิดว่าตัวเองเป็นรสชาติอะไร
เป็นรสชาติแบบ original ของมันอะปกติกินอะไรก็คือไม่ปรุงเลยคือเป็นแบบ original
แอนล่ะแอนล่ะแอนล่ะ
เผ็ดเผ็ดเผ็ดใช่กินอาจจะกินเผ็ดได้แบบว่าเก่งกว่าสองคนนี้นิดนึงอะไรอย่างงี้ชอบกินอาหารรสจัดมากกว่า
รสซ่านี่ถือว่าเป็นรสได้ไหม
เพราะเราคือ
ว้าวซ่า
เริ่มเลยละกันไม่ให้เป็นการเสียเวลา create content กันเองเลยว่ากินวันนี้จะไปร้านไหนแวะที่ไหนด้วยงบ 500 บาทเข้าหนึ่งร้านเนี่ยสามารถกินได้แค่หนึ่งเมนูเท่านั้น
แค่หนึ่งเมนู
หนึ่งเมนูแบ่งกันเหรอ
ใช่
แชร์
แล้วก็มีอีกนิดนึง
มีอีก
ที่เจแปนฝากมาว่าอยากให้ไปร้านนี้
ร้านนี้คือ
มันคือร้านปริศนา
เอาอีกละ
พี่เนี่ยจะมีแผ่นป้ายปริศนาจากพี่เจแปนให้จะมีสิทธิ์เปิดก็ต่อเมื่อเข้าหนึ่งร้านสามารถเปิดได้หนึ่งป้าย เหลือให้ถึงร้านสุดท้ายกันด้วยนะ
ก็วันนี้เรามีงบ 500 บาทเท่านั้น ท้อจังเลยท้อจังเลย 500 บาท 3 คน ถ้าสมมติว่าป้ายเนี้ยมันมีทั้งหมด 9 ป้ายใช่ไหม แต่เราสัก 5 ล้านก็น่าจะได้แล้วนะ
ใช่
แต่ว่าใดๆนั้นอยากให้แบบครบทั้งคาวหวาน
ใช่เอาให้
ของกินเล่นใช่ปริศนา
ที่หลัง
ค่อยว่ากัน
ไปค่ะ
ไป
รถอ๋อนี่เฮ้ยนี่อันนี้ให้ถือไปได้เลยใช่ไหมคะ
ตามมาตามมาตามมา
ไม่หลุดเนาะข้างไหน
คันนี้เหรอ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อย่างแรกเราต้อง
search ก่อนไหม
search ก่อนแล้วกัน
เอาเป็นข้าวหรือเป็นเส้นหรือเป็นแบบ
มิว่า
กินเล่น
มิว่าถ้าข้าวอ่ะมันอาจจะอิ่มไวอุ้ยอุ้ยอุ้ย
อ๋อสมยศอุ้ยสมยศร้านประจำหนูอันนี้ร้านข้าวต้มอร่อยมาก
ไม่แต่เรากินข้าวต้มไม่ได้เพราะถ้าเรากินข้าวต้มเรากินได้แค่
เมนูเดียวอุ้ยแหนมเนือง
แหนมเนืองเอาก็โอเค
แหนมเนืองก็คือเป็นเมนูนึงที่แชร์กันน่าจะพอดี
อุ้ยหอยทอดอยากกินหอยทอดอ่ะอุ้ยหอยทอด
อุ้ยเราไปหอยทอด
หอยทอดไหม
ไปได้กินได้โอเคเลือกแล้วเฮงหอยทอด
Let's go ร้านน่าจะอยู่อีก 200 เมตรข้างหน้านี้ขวามือของเรา
นี่ไง
เนี่ยตรงนี้มันเป็นแบบร้านเป็ดย่าง
อร่อยเลย
เรามาถึงแล้วเฮงหอยทอดชาเลอยู่นี่พร้อมแล้วหิวมาก
ไปทะเลาะตบตีก่อนเพราะเราสั่งได้แค่หนึ่งเมนูเท่านั้น
ใช่แล้วคือพี่เห็นข้างหน้ามันดันมีขาหมูด้วย
โอ้ยน่ากินมากเลยขาหมูต้มถั่ว
เอายังไงไปเดี๋ยวเราไปดูเมนู
ไปครับ พอดีจะมาทานค่ะแต่ว่าขอถ่ายทำคอนเทนต์ด้วยได้ไหมคะ
ได้ ขอบคุณ
อุ้ยนี่ไงเห็นไหม
นี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างล่ะ
เป็นไงล่ะสบายไหม
ยิ้มยิ้มเหนื่อยเลย แล้วคือมาตั้งเยอะนะแต่สั่งจานเดียวนะ
อุ้ยกรุบนะ
เดี๋ยวเราจัดนี่ safe สุด
safe safe safe
หอยแมงภู่ทอดกรอบ
ส่วนก็ชอบ
สั่งเลยหนูว่าอันนี้แหละ save งบ เอา
อันนี้คือมันคือ
60 ถึง 90 หมายถึงอะไรเหรอคะ
ธรรมดากับพิเศษ
อ๋อ เราต้องธรรมดาเพราะว่าเรา save งบ
ธรรมดา
ใช่ค่ะ
ได้ค่ะ
หอยแมลงภู่ทอดกรอบธรรมดานะคะที่หนึ่งนะคะหรือว่าพี่จะทำพิเศษให้หนูก็ได้แต่คิดธรรมดา พอดีเขาให้หนูมาทำภารกิจอะค่ะแบบว่ามันงบมันน้อยอะไรเงี้ยแต่ว่าหนูก็ต้องกินกันแบบแชร์อะไรเงี้ยค่ะได้ไหมคะ อุ้ยจริงเหรอ ขอบคุณค่ะ
ที่เดียว
ที่เดียวค่ะ
เขาบังคับให้หนูได้แค่ที่เดียวค่ะ
เขาให้หนูแค่ที่เดียวค่ะ เนี่ยพอมีลูกนี้ดูหมองๆเลย
เดี๋ยวไปเป็นสามสาวอย่างนี้จะดีกว่า
500นี่รวมค่าน้ำด้วยไหมอะ ก็ต้องซื้ออีกร้านหนึ่ง
กินน้ำลายไปก่อน
พี่มีน้ำฟรีไหมคะ เดี๋ยวเราไปกินของหวานแล้วก็กลับมาของคาวแล้วก็ไปของหวานอีกรอบแล้วของคาวสลับ
เราจะวนเฮ้ยแล้วหนูเปิดได้เลยไหมคะนี่ร้านแรกแล้ว
ไหนเอาตรงกลางก่อนไหมหรือว่าด้านริม
อ่ะชอบเลขอะไรกันดีกว่า
นี่ไหม60
หนึ่ง
โอเคเลยหลังคาแล้วก็เสาไฟ
หรือว่าอาจจะเป็นแบบ chef's table ไหม
อีกแล้วเหรอเรารู้สึกว่าอันเนี้ยเป็นองค์ประกอบส่วนตัวตึกที่แท้จริงอยู่ตรงนี้แน่เลยเพราะตรงเนี้ยมันเป็นตึกอะ
สรุปร้านอยู่นี่ เฮ้ยอยู่บนเสาไฟฟ้า
สรุปไม่มีเลยในนี้
มาแล้ว
มาแล้ว
ขอบคุณค่ะ
น่ากินนะมันดูกรอบมาก
นี่ก็คือหอยแมลงภู่ใช่ไหม
ใช่
ขนาดไซส์ปกติลุยเลยดูดิแป้งกรอบมากเลยอะ
อิจฉาอิจฉาอิจฉากันหมดเลย
อร่อยมาก ไม่ต้องใส่นี่เลยอ่ะ
อุ้ยแต่แป้งอร่อยมากเลยอ่ะ
อร่อยมากเหมือนแบบว่าตัวแป้งอ่ะมันจะมีรสชาติแบบออกไปเค็มนิดนึงแล้วพอเจอกับหอยที่มันมีรสชาติหวานมันเลยแบบ
เข้ากัน
ตัว
อุ้ยแป้งมันดีมากเลยอ่ะเฮ้ยมันอร่อยจริง
พอมีซอสแล้วแบบอร่อยเพิ่มขึ้น work work เลยอ่ะ เนี่ยคือรู้ว่าหิวมันไม่ห่วงใครเลยนะ
เกลี้ยง
กินหมดไวมากเลยนะ
ไวมาก
บอกเลย
ก็เป็นการเปิดร้านแรกที่ถือว่าเริ่มต้นได้ดีใครที่อยู่แถวนี้นะคะ
ใช่
ก็มาได้เลยนะคะเฮงหอยทอดชาวเรนะคะ สุดยอดมาก งั้นเราต้องมาคิดอีกร้านต่อไป
ร้านหนึ่งร้านต่อไปมิว่าควรเอาที่มันมีแบบน้ำซุป
น้ำไหม
ก๋วยเตี๋ยวนี่สายก๋วยเตี๋ยวชี
อ๋อก๋วยเตี๋ยวมีก๋วยเตี๋ยวเนื้อตรงนี้
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่ love ก๋วยเตี๋ยวเนื้อมาก
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อสว่างอรุณตรงนี้อร่อยมาก
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อใกล้ชั้น
ปอประทีปเหรอดังปะ
ปอประทีปก็จะเป็นแบบก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยเตี๋ยวน้ำตก
ก๋วยเตี๋ยวเรือชักธงก๋วยเตี๋ยวหมูเรียง
ก๋วยเตี๋ยวเรือก็เลิศนะ
ช่วงนี้เหมือนก๋วยเตี๋ยวเรือจะแบบปิดเร็ว
ปิดไวเหรอ
แถวนี้นะเนี่ยสว่างอรุณก็ปิดแล้ว
ใช่
ไปค่ะจ่ายตังกันตังอยู่กับแอนนี่
เดี๋ยวจะ เดี๋ยวร้านต่อไปเดี๋ยวเราเดินเดินไปเดี๋ยวน่าจะเจอ
แล้วแต่
ตอนนี้เงินเหลือทั้งหมดเท่าไหร่นะ 440
440
เมื่อกี้หอยทอดนะคะ 60 บาท
60 บาท
ไอ้ร้านต่อไปคือตอนนี้ยังตกลงไม่ได้ว่าจะกินอะไรนะคะ เดี๋ยวจะไปขึ้นรถแล้วก็ดูตามข้างทางเลยว่าจะเป็นร้านไหน ค่อยเคาะให้พี่เขาจอดเอา
เราจะไปหาร้านที่สองเดี๋ยวไปขึ้นรถตรงข้ามตามมาค่ะไป
ตอนนี้เราอยู่กันที่หน้ากองปราบนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณแบบว่าโซนทั้งโซนที่มีของกินเยอะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นโจ๊ก แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเป็ด แต่เคยกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดก็อร่อย
อ๋อมีข้าวต้มแห้งด้วยเมื่อกี้ผ่านมาเฮ้ยหลากหลายมากเลยอะ
อ๋อ โอ้มันเยอะ
ง่าย
ต้องเลือกแล้วทุกคน
สุกี้ไหม
สุกี้เบาๆไหมเราจะได้ไปต่อได้อีก
นะเบาๆ
ไปเราไปร้านนั้นกัน
เอ็นผัก สุกี้สุกี้
ซุกี้
สามารถเข้ามาถ่ายได้ไหมเดี๋ยวใช่ค่ะเดี๋ยวหามุมที่แบบไม่ติดคน เขาให้เข้ามา
ตอนนี้เราอยู่ในร้านซุกี้หมูกระทะกองปราบเมนูก็จะมีหลากหลายซุกี้เลยซุกี้ทะเลซุกี้เนื้อซุกี้เบคอนซุกี้ทุกอย่างไหม
อุ้ยเท่าไหร่
90 บาท แต่ว่าซุกี้รวมมิตรคือ70
ได้
สุกี้รวมมิตรก็ได้นะ
ทุกอย่างรวมมิตร
หมูไก่ตับ
แต่ว่าถ้าเป็นสุกี้น้ำมันนานอ่ะกว่ามันจะแบบเย็นอ่ะมันร้อนมันลวกปาก
ใช่ เราจะรีบไปหน่อยสุกี้แห้งนะ
สุกี้แห้งแห้งเย
นะฮะ
่ มาเราอยู่ร้านที่2แล้วมาค่ะ
2 หรือ 8
แต่นะ
จะเห็นพื้นฟุตบาทปะเนี่ย
เอาละ1 2 3
ศาลพระภูมิ
ชุดแดงด้วยอ่ะ
อ๋อฉันรู้แล้วร้านนี้อยู่ในซอยตอรวมโชคนะคะ
ถนน อาลาว
เฮ้ย
ใช่
อาลาว
รู้เลยเป็นร้านหมูกระทะร้านเนี้ย
โอ้
อ๋อแล้ววันนี้เราจะจบด้วยหมูกระทะกันเลยนะคะเนี่ย
ย
ไอ้หน
บอกแล้วอย่ามาแถวนี้มันถิ่นเท่
ดีนะเรามีเจ้าถิ่นด้วย
จริง
มาแล้ว
สุกี้รวมมิตร
รวมมิตรก็จะมีไก่มีหมูมีตับอันนี้ราคา70 บาทลุยเลยเริ่มเลย
いただきます
ตับนุ่มมากไม่มีความ
ยัง แต่ตับเขาดูลวกมาพอดีเนาะ
หวานมาก
เฮ้ยรอด้วยดิ
ตับหวานมาก
ตับหวานมากน่าเอาไปทำตับหวานอ่ะอร่อยอ่ะ
ผักก็สดน้ำจิ้มเขาดีจังเลยอ่ะอุ้ยน้ำจิ้มมันเป็น feel แบบ
น้ำจิ้มเหมือนหมูน้ำจิ้มหมูกระทะใช่ไหม
ใช่น้ำจิ้มกินกับหมูกระทะได้ตัวน้องชอบกินตับเด็กส่วนตัวน้องนั้นชอบทำไทยทำสู้จำม่วนจำแกนจึงนั้นน้องจำทำไม
น้ำจิ้มแบบว่าเหมาะสำหรับคนที่แบบไม่ทานเผ็ดก็กินได้
ใช่ไหม
แต่ประเด็นคือผักอร่อยมากเลยอะ
นี่ว่าถ้ามีน้ำซุปต้องแบบอร่อยมากแน่ๆเลยแล้วก็น้ำซุปหมูกระทะต้องอร่อยมากแน่ๆเลย
ใช่
แม่ไม่คิดตังค์จ้า
แม่ไม่คิดตังค์แม่น่ารักมากเลยเขาก็ถามแค่ว่าเอาไปออนช่องไหนอะไรอย่างงี้แล้วก็บอกว่า
ใช่ ใช่
iPAN Channel ค่ะ
ถ้าสนใจอยากกินสุกี้อร่อยอร่อยหมูกระทะน้ำจิ้มทีเด็ดนะคะมาร้านนี้เลยอร่อยจริงๆ
อร่อยอร่อยอร่อยจริง
ใช่สุกี้หมูกระทะกองปราบนะคะที่โชคชัย4ขอบคุณนะคะ
ได้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะเย้
ขอบคุณนะคะ ก็เหลือ440 บาทเหมือนเดิมนะค
ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วเดี๋ยวต่อไปเราก็ต้องของหวานบ้างแล้วแหละเพราะ
ะ
ใช่สลับกัน
เราของคาว 2ร้านแล้วเดินดูตรงนี้ก่อนไหมถ้ามีร้านถูกใจแล้วค่อยเลือกถ้าไม่มีก็นั่งรถกระป๋อคู่ใจของเราไปอีก
ไป
แต่ถ้าอยากกินขนมหวานก็มีอีกร้านหนึ่งน่าไปคือเป็นขนมปังลุงเฉื่อย
อุ้ย
อุ้ย
เป็นขนมปังเหมือนขนมปังที่เยาวราชอ่ะใช่เป็นขนมปังกลมๆปิ้ง
ขนมปังปิ้งเหรอ อ๋อขนมปังย่างถ่านเงี้ยป่ะ
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าเราจะสั่งได้แค่ชิ้นเดียวถูกไหม
คนไปกินเยอะ หุย เกินไปไม่กินละ ร้านนี้ขายดีด้วยแสดงว่าอร่อยแน่ๆเลยอ่ะ
ขนมไทยแม่ยุ่น
กินตรงนี้เนี่ยแหละไม่กินแล้วน้ำอ่ะโอ้ยอยากกินทุกอันเลยอ่ะเดี๋ยวรอคิวแป๊บนึงนะคะ
สาคูน่ากินมาก
อุ้ยมีถั่วดำด้วยเหรอ
มิวมันตื่นเต้นกับขนมมากเลยอ่ะ
อ๋อเป็นสาคูถั่วดำอ๋อเหนียวถั่วดำอยากกินอ่ะ
โอ้ยน่ากินทุกอันเลยถ่ายได้ใช่ไหมคะ
ขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะร้านขนมไทยแม่
แม่ยุ่น
ยุ่นขอบคุณนะคะ
ราคาน่ารักมากขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวหนูกลับมาซื้อแยกนะ
เดี๋ยวหนูกลับมาซื้อ
ตอนนี้เขาให้หนูซื้อแค่เมนูเดียว
เราจะกินกัน
ไม่แต่ตะกี้นี้เราได้มาหนึ่งเมนูแล้วแต่ว่าป้ายเรายังไม่ได้เปิด ขอได้เปิดโอเค ก้าวไหมโอเคก้าวไปหนึ่งไปสอง
ลองไหมล่ะเนี่ย เปิดเลย
สาม
นั่นแน่ ยังไม่แน่ใจอีกสักรูปสองรูปแล้วกัน
ร้านละ20 บาทอะไรอย่างเงี้ยก็
จริงๆงบเราตอนนี้ค่อนข้างโอเคอยู่นะเมื่อกี้คุณแม่ก็ให้เราทานฟรีแล้วตะกี้เราสั่งนี่ข้าวเหนียวสังขยา
ใช่ นี่ไง 20 บาทเอง
20 บาท
อ่ะงั้นเราต้องชิมก่อนเพราะว่าร้านเมื่อกี้ขนมไทยแม่ยุ่นนะคะดูแบบของน่ากินเป็นทุกอย่างเลยอ่ะ
โอเคเริ่ม ข้าวเหนียวนุ่มมาก
โอ้ยสังขยาอร่อยมากเลยอ่ะ
ตัวสังขยาเขานุ่มมากอ่ะ
ใช่โปรสังขยาอร่อยมาก
นุ่มมาก
พูดไปเลยพูดไปเลยพูดไปเลย
ไม่แล้วมันหวานกำลังดีอ่ะแล้วตัวข้าวเหนียวเขาคือแบบเป็นเม็ดๆอ่ะ
สังขยาไม่หวานไม่แสบคออ่ะดีแล้วนุ่มมาก
สังขยาอร่อยมาก
ข้าวเหนียวอร่อยมากเลยอ่ะ
หมดภายในเสี้ยววินาที
อร่อยมากทุกคน
เยี่ยม
ไปร้านต่อไปนะครับ
เราลุยของคาวไปแล้ว2ของหวาน1 นี้
อันนี้ร้านที่ 4
ร้านที่4ปังลุงเฉื่อย
Yes
ขอโทษนะคะขอเข้ามาถ่ายที่ร้านหน่อยได้ไหมคะได้ขอบคุณค่ะ ปังลุงเฉื่อย
หนูว่าอันนี้น่าจะ work สุด
สังขยาไหม
ได้
น่าจะเป็น signature ของร้านไปสั่งกันเถอะไปค่ะ
ไปส่งตัวแทน
ตัวแทนนะ
เดี๋ยวหนูไปเองก็ได้
ไป
อันนี้คือมันไม่ได้เป็นเซตใช่ไหมคะ
ไม่ได้เป็นเซตค่ะ เป็นไส้
โอเคแค่หลายๆอย่างมารวมกัน
ละก้อนค่ะลูกค้า ลูกค้าจะเอาไส้อะไรก็ได้ค่ะ
มีอะไรเกิดขึ้นเหรอ
ไม่มีอะไรก็สั่งเนี่ยสั่งตามที่ทุกคนจะกินกันใช่ก็เนยสังขยา
มีพิรุษ
มีอะไร
นับเงินดิ
อะไรไม่มี
ไม่ใช่แล้วมันมากกว่านั้นเมื่อกี้เห็น
อะไรอ่ะแสดงว่ามันต้องเซตแหละ
ก็นี่ไง 25 บาท
80 บาทใช่ไหม
25 บาท
เธอไปเดี๋ยวนี้
ไม่พี่เขาบอกว่ามันเป็นแบบนี้อยู่แล้วใช่
อ๋อมันเป็นเซตใช่ไหมต้องสั่ง
อุ้ยไข่เค็มแล้ววะเรียกพี่มาเทสดิ
80 บาท หรือเปล่า หนูไม่ได้โกงถามพี่เลยโอ้ย
หนึ่งเซตเท่ากับหนึ่งเมนู
ใช่3 ชิ้นน้ำลูก
นั่นแหละค่ะ อยากได้ไหน
เรา
5 ไหม
5
1
น่าจะเป็นตึกดำๆธรรมดาอ๋อรู้แล้วคือไอ้ร้านหมูกระทะร้านนี้มันจะมีเป็นเมนูแบบธรรมดาแบบพวกแบบข้าวผัดพวกอะไรอย่างงี้ด้วยใช่
2
อ๋อ
มั่นใจที่สุด
อันนี้ก็จะเป็นสังขยา
อืม
แล้วก็มี
อันนี้น่าจะเป็นนมน้ำตาล
มีลาวา
อันนี้น่าเป็นไข่เค็มลาวา
พี่ทีมงานหาว่าเขาโกงเปล่าเราดูในพุทธเราดูในพุทธ
อ้าว
ไม่ก็คุยกับพี่เขาคุยกับพี่บอกว่าหนูกินได้แค่ก้อนเดียวอะค่ะพี่เพราะว่าพี่เขาบอกอย่างนั้นมา
อ่ะ
ดราม่าไง ดึงดราม่าก่อน
ดูหน้าแต่ละคนไม่เชื่อเลย
เราดึงดราม่าก่อน
ทำไงดีเหรอคืออย่างนี้ค่ะพี่เขาให้หนูมาทำภารกิจว่าร้านหนึ่งหนูกินได้แค่เมนูเดียว <laughs> ท่านได้ยินนะแบบว่าถ้าเราทำเป็นแบบเมนูเดียวมาให้ได้ไหมคะตอนนี้หนูได้แค่แบบขนมปังก็คือขนมปังเครื่องดื่มอะไรอย่างงี้ก็จะไม่ได้แต่ว่าเอาแบบเป็นเซตมาให้ได้ไหมคะ3 คนค่ะ
3 คนงั้นพี่ก็เอาเป็นเซตให้3ก้อน ค่ะ จะเป็นไส้
อ่ะเอาไปว่าหากินเถอะ
ไป
เอามิวได้เยอะสุดเลยอ่ะ
ไปเลยไปเลยอุ้ย
มันกดดันนะทุกคนมิวได้เยอะสุด
กินเลยกินเลย
โอ้ยร้อน
เอาไม่ทันแล้ว
ขนมปังกรอบ
หอมมาก
หอมถ่านไส้หวานกำลังดี
มันกรอบมากเลยอ่ะกรอบนอกนุ่มในอ่ะ
ใช่
อร่อยมาก อร่อยมาก
อันต่อไปเลย
มันเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
อ๋อไข่เค็มจ้ะ
โอเค ได้
เหมือนไส้เขาใส่มากำลังดีนะ
อร่อยมาก
จริงสภาพถุงมือตอนเนี้ยเหมือนกินกุ้งถังอยู่อะ
อีก10 อันก็ยังไหวอีก10 อันก็ยังไหว
สั่งเลย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เหมือนพี่เขาสัมผัสได้ว่าเด็กๆกลุ่มนี้ยังไม่ได้รับน้ำเข้าสู่ร่างกาย500นี่รวมค่าน้ำด้วยไหมอ่ะ ก็ต้องซื้ออีกร้านหนึ่ง
อ๋อ
กินน้ำลายไปก่อน
พี่มีน้ำฟรีไหมคะก็เลยแบบจัดมาให้คนละแก้วเลย
อยากเยี่ยงนะ ใช่ค่ะ
น่ารักมาก
พี่
ให้
ให้ฟรี
เขาให้พี่
ฟรีเลย
เลย
เลย
อันนี้หลอดหรือว่าไม้ลูกโป่งอะ
เนี่ยขนาดยืนพี่นุ่นยังไม่ถึงเลย
เอาจริง นี่ค่ะวิธีกินที่ถูกต้อง
เตงเตงกินกับเราเปล่า
มาดิเฮ้ยเราสู้
ไม่เหมาะกับคนกลัวความสูงนะเมนูเนี้ย
โอ้ยตะคิวเกือบกินเอาดีๆ
เสียวค่ะ
น้ำแก้วแรกของเราในวันนี้
มันไม่ถึงพอดีอ่ะ
เหมือนเป็นการฝึกปอดเหมือนกันนะ
ใช่ใช่ใช่มันยาวมาก
อร่อย
โอ้ยสดชื่นมากเลยอ่ะ
หอมโกโก้ครันช์อันนี้คือสามารถแบบว่าเต้นบนเก้าอี้ได้เลยเรียกลูกค้ามาค่ะคุณลูกค้านะคะ
ดีนะ ปังลุงเฉยจะปังลุงเฉยปัง
ปัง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 เอ้ยปัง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 ไป
ปัง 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 น่ากลัวมาก เย้ขอบคุณพี่เจ้าของร้านด้วยนะคะใครที่อยากกินขนมปังอร่อยๆแบบนี้นะอยากมาสัมผัสประสบการณ์หลอดยาว
ใช่ หลอดยาวมาก
ขอเรียกว่าน้ำยีราฟ
มาได้เลยที่ปังลุงเฉยครับ ตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปร้านปริศนาเลยละกันนะเพราะว่าชัวร์และว่ามันน่าจะเป็นร้านนั้นนะดูจากรูปนี้นะอยู่ในซอยตอรวมโชคกับร้านพานชัยบาร์บีคิว และตอนนี้นะคะเราก็อยู่หน้าร้านที่เราคิดว่าเป็นร้านปริศนาที่พี่เจแปนเนี่ยเลือกไว้
ดูจากตึกดูจากโลโก้และศาลพระภูมิแล้วก็ตรงนี้เลย
เหมือนเป๊ะ
ถูกต้องเย้
เย้
ในที่สุดเราก็ทำภารกิจสำเร็จนะคะในการหาร้านปริศนานี้ด้วย
ยังอยู่แถวนี้ได้อยู่
เก่งมาก
เก่งมาก
ยังไม่โดนไล่เดี๋ยวเราเข้าไปในร้านกันเลยเนาะ
พันชัยบาร์บีคิวค่ะ
ไป
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านพันชัยบาร์บีคิวแล้วนะคะก็เดี๋ยวมาสั่งอาหารกันเรามีงบเหลือ
340 บาท
จริงๆงบเราสามารถสั่งใหญ่ได้เลยเพราะว่าเขารวมน้ำจิ้มผักรวมแล้วก็น้ำแล้ว
ใช่ ราคาดีมาก
ใช่แต่ว่าโควต้าเราคือได้เมนูเดียว
ใช่
ฉะนั้นเราก็จะเลือก
เอาอะไรดี รวมมิตร
รวมมิตรใหญ่
รวมมิตร
ใหญ่
ไปละ
ฟูฟ้าฟูฟ้า
มาแล้ ว
คือแบบเนื้อหมูเนื้อไก่อะไรเงี้ยแต่ชิ้นคือใหญ่มากเลยอะ
ใช
จริง
ตับ่ก็ใหญ่ใช่หนาด้วย
หนาด้วยนะดูดิ ให้ชิ้นหนาเนี่ย
ใช่ปลาหมึกก็คือดูดี
ว้าว
เป็นไงกันบ้างวันนี้ได้มาตะลุยแบบว่าการกินอาหาร
ก็มีแต่ร้านอาหารแบบน่ากินเต็มไปหมดเลยอ่ะ
ขออินเสิร์ตวนลูปแบบตอนมิวกินด้วยนะ
อืม
อร่อยมาก
อร่อย
เนี่ย
ข้าวเหนียวอร่อยมากเลยอ่ะพูดไปเลยพูดไปเลยพูดไปเลย
ขนมปังกรอบ
หอมมากอร่อยมาก อร่อยมาก
อันต่อไปเลย
อีก10อันก็ยังไหวอีก10อันก็ยังไหวอยู่คนย้ายบ้านมาอยู่แถวนี้
แต่ว่าร้านเนี่ยก็เป็นครั้งแรกที่แอนได้มากินเหมือนกันคนเยอะคนแน่นตลอด
คนเยอะจริง
แต่ว่าวันนี้ที่เราชอบเรารู้สึกว่าเราได้กินอะไรที่หลากหลายในงบแค่500 บาทแล้วเรากินไปสี่นี่คือร้านที่5เรายังมีแบบเงินเหลือมากินหมูกระทะสุดยอด
สุดยอดแล้วนี่สั่งแบบเซตใหญ่ด้วยนะ
แล้วเรายังเหลืออีก40 บาทอีกด้วย
ใช่
ถูกต้องได้กินแบบหลากหลายจริงแล้วก็รู้สึกพอมากินกันหลายคนมันสนุกดีอะ
เออใช่ความแย่งอ่ะ
มัน enjoy ความ
ความแย่ง
ชอบร้านไหนที่สุด
พี่ชอบทุกร้านนี่น่าจะชอบทุกร้าน
ชอบทุกร้าน
ได้ยินข่าวว่าลิซ่าก็มากินร้านนี้ด้วยลิซ่าแบ็คพิงค์
เราต้องแต่งลุคเทปที่แล้วมากินปะวะยังไม่ได้นอน
ไม่แต่มาได้อีกหลายรอบเพราะว่าร้านมันเยอะจริงๆไหนจะในตลาดอีก
ตรงเนี้ย
ถ้าเรามาเร็วกว่านี้
เวิร์งข้างหน้าเนี้ยเรายังไม่มาถึงเลยไง
ถ้าเรามาเร็วกว่านี้ก็จะมีร้านที่แบบก๋วยเตี๋ยวที่ไม่ปิดอีกหลายร้าน
ใช่ใช่อุ้ย
พี่นุ่นอ่ะเป็นแบบเจ้าแม่ก๋วยเตี๋ยวเนื้ออยากให้พี่นุ่นอ่ะพาไป
พาไป
แต่ว่าก๋วยเตี๋ยวหนูนี่กระจัดกระจายมากเลยนะในกรุงเทพอะ
คนละทีคนละทางฮะ
ดงที่แบบไปบ่อยสุด
ดงบังชิงกิ
นั่นนี่
หมูกระทะจะเยียวยาทุกสิ่งจริงยกเว้นกลิ่นผม
น้ำจิ้มเขาอร่อยมากเลยอ่ะ
น้ำจิ้มอร่อยมากน้ำจิ้มอร่อยมาก
แล้วยิ่งกัดโดนกระเทียมนะ
กินเมื่อกี้จิ้มแล้วอร่อย
mission วันนี้จริงๆต้องขอบคุณแอน
ว้าว
ถ้าสมมติเป็นมนุษย์แบบรังสิตมนุษย์แบบที่ไม่ใช่มนุษย์ตรงเนี้ย <laughs> หลานอะไรวะ มันกลายเป็นกดดันเราที่ว่าถ้าเขามาย่านเราอ่ะมันกลายเป็นว่าต่อให้เราอยู่ตรงเนี้ยแต่เราไม่รู้อะไรเลย
เออใช่เราจะโดนไล่ออกจากย่านนั้น
อ๋อ อย่างน้อยแอนก็พาทุกคนมากินอาหารอร่อยๆได้แบบทุกร้านอะไรอย่างงี้เพราะว่าในเนี้ยมันร้านเยอะแล้วก็อร่อยทุกร้านจริงๆนะคือใครอยู่แถวเนี้ยคือแบบหาของกินได้แบบสบาย
ใช่
เออใช่เป็นกระเพาะของลาดพร้าวจริง
มากๆหรือไม่ได้อยู่แถวนี้แต่อยากมากินแถวนี้ก็ได้เพราะว่ามันก็แบบอ่ะมาโซนนี้เลือกไปเถอะกินอะไรก็ได้นะ
ใช่ ครั้งหน้าแบบว่าคุณผู้ชมอยากให้ไปลองย่านไหนหรือว่าท้าให้เราไปลองร้านอาหารสมมติว่าเนี่ยพี่ย่านดอนเมืองอะแถวบ้านผมอร่อยมากเลยนะฮะอะไรเงี้ยก็คอมเมนต์มาได้เหมือนกันถ้าเลือกไปได้อยากไปย่านไหนครั้ง
ๆเออ เออ นิมมาน
โอ้โห
ทีมงานแบบ
กดดันสุด
ถ้าใจมันได้นิมมานก็แค่ปากซอย
นิมมานนิมใจ
สรุปโดนนั่งรถไฟไปนะ12 ชั่วโมงยาวๆนิมมาน
เอาเป็นว่าฝากติดตามว้าวซ่าด้วยนะคะตอนนี้ขอไป enjoy eating กับหมูกระทะต่อแหละบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ อย่างที่บอกว่ามีทุกของหวานหวาน
ของ
ของหวานเลย
ของคาว
ของหวานแล้วของคาวนะก็ร่วมกันไป
อร่อยมากๆเลยค่ะ
ได้ค่ะ
เอากันทั้งกินทั้งทีมเลย
ถุงมือเขาสะอาดเลยเนาะ
มิว
ไม่มันจะเลอะแล้วแบบรสชาติมันปนกัน
แล้วถ้าสมมติว่าเราสั่งอันนี้แบบพี่กลับบ้านค่ะเดี๋ยวหนูเดินกินไปไปเลยไป
กลับบ้าน
เป็น feel สำหรับคนอาจจะคนสายตายาวกิน